หลังจากที่เรารีวิวคันนี้ไปแล้วนะครับ นี่คือ Triumph SpeedTriple RS 765 Moto 2 ปี 2023 ไมล์ 5,000 โล ราคาหน้าร้านครับผม 359,000 บาทนะครับ คันนี้ Limited 750 คัน 65 คันทั่วโลกนะครับ นะคันนี้รู้ราคาไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวพี่บิ๊กนะครับ Super Sport นะ Modern Classic ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เทพที่สุดของ Triumph นั่นก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Triumph ที่ บอกเลยว่าที่รีดแรงม้าได้มากที่สุดแล้วนะครับ มาประมาณ 180 ตัวนะครับตัวนี้นะครับ และนี่คือ Triumph Speed Triple 1200 RR นะครับท่านผู้ชมนะครับ มันจะมีตัว RS RS อาจจะเป็นโฉม Naked แบบนั้นนะครับ ที่เป็นเครื่อง1,200นะครับ แล้วก็เป็น swing arm เดี่ยวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นแบบ RR นะครับท่านผู้ชมนะ RR คือเทพยิ่งกว่า RS นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของ โช้คนะครับทั้งหน้าและหลังจะให้เป็นโช้ค Öhlins ไฟฟ้าท่านผู้ชมนะครับ มาเดี๋ยวมาไล่ออปชันมาใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่และนี่คือโช้ค Öhlins ท่านผู้ชมนะเดิมๆมาเลยนะครับ ให้เป็น Öhlins แล้วก็บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊ม Brembo Stylema นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้กับพวกซูเปอร์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับนี่ ชุดบนด้านบนนะครับ fairing คาร์บอนนะครับ กันล้ม Evotech มีมาให้นะครับ นะแล้วก็มาด้านหลังนะครับ ลองสังเกตนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ swing arm เดี่ยวนะครับ คล้ายๆแบบของ Ducati นะครับนี่โช้คหลังท่านผู้ชม มีสายไฟนี่คือ Öhlins ไฟฟ้าท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ให้เป็นกุญแจนี่ keyless ท่านผู้ชม คันนี้วิ่งอยู่ 9,000 โลนะครับ คันนี้ยังไม่เคยรีวิวนะมาเดี๋ยวมาดูหน้าจอ หน้าจอจะไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่แล้วลองสังเกตตรงนี้ นะท่านผู้ชม นี่คือหัวโช้คไฟฟ้านะครับ ของ Öhlins ท่านผู้ชมนะ ก็จะมีสายไฟยื่นมาแบบนี้ ปั๊มบนก็ให้มาเป็น Brembo นะ นะตาโลโก้ Brembo นะครับ มาดูเลขไมล์ อันนี้ล็อก นี่หน้าจอนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าออปชั่น นี่ ODO นะครับ 9,346 โลเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า นะครับออปชันบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ใช้กันไม่หวัดไม่ไหวนะครับ คันเร่งไฟฟ้า แล้วก็มีในเรื่องของ Cruise Control นะครับ โหมดการขับขี่หลายโหมดนะครับ แล้วก็ Quick Shifter Up Down ด้วยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ น้ำมันใกล้หมดนะ นี่คือเสียงของ 3 สูบพี่ใหญ่นะครับ 1,200 ซีซีนะครับ อันนี้จะมีล็อกรอบนะ มันต้องกำคลัตช์สตาร์ท เอ้ยกำคลัตช์แล้วก็บิดมันถึงจะได้มากกว่านี้เนี่ย มันจะมีล็อกรอบ ได้สุดเท่านี้มา เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ้ลจริงๆ เสียงก็ประมาณนี้นะครับนะก็ฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ มันต้องอาจจะต้องแบบ เปลี่ยนท่อนะ ถึงจะ เข้าถึงเสียงมากขึ้นนะครับนะสำหรับส่วนสูงผมสูง 177 นะครับถ้านั่งก็ ถือว่าไม่สูงนะรถซูเปอร์สปอร์ตส่วนใหญ่จะสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเนี่ยเกือบ เต็มเท้าทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับใครที่ต่ำกว่านี้อาจจะต้องสไลด์ก้นช่วยนะครับนี่ จอดติดไฟแดงนะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ นะจากราคาเดิมที่เราตั้งไว้ 449,000 บาทนะครับลดไปเลย 40,000 บาท เหลือ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ รีบเลยครับผมสายด่วนโทรครับ 094 969 4969 หรือ add ไลน์ครับ Vakydomon นะครับ ร้านอื่นขายกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โมโตไบค์ช็อปพระราม 5 ขายเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจจริงๆนะ บอกเลยว่าคันนี้ สวยจริงๆนะ ไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีล้มแปะนะครับ มี book service คู่มือครบกุญแจสำรองอะไรมีมาให้ครบถ้วนนะครับ ภาษีพรบถ้าขาดเราต่อให้นะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะ สามารถถ้าใครสายด่วนจริงๆ ชอบคันนี้จริง ๆ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ มีบริการ call วิดีโอนะ call วิดีโอดูรถได้ แล้วก็มัดจำเสร็จปุ๊บที่เหลือเก็บปลายทางได้ ไม่ต้องจ่ายเต็มนะครับคุณผู้ชม แค่มัดจำแล้วก็ ที่เหลือเก็บปลายทางได้เลยนะครับลากันไปกับ Triumph SpeedTriple 1200 RR นะครับ ปี 2022 จด 23 วิ่ง 9,000 โล กับราคาหน้าร้านผม 49,000 บาท